โอเคครับเราเจอกับ boyza นะครับ อ้าวเขายังไม่เดินอ่ะ รอดูก่อนนะ ว่าเขาจะเดินไหมนะ เอ๊ะนั่งเล่นมือถือรอนะครับ ระหว่างนี้ก็ tie-in หนังสือดีกว่านี่หนังสือม้าขวาตีม้าเทียมคู่กลางนะเดี๋ยวเราจะปล่อยเวลาให้ไหลไปสูสีกับเขาแล้วกันม้าขวาตีม้าเทียมคู่กลางโดยเป็นหนังสือปกแข็งนะครับแล้วก็ข้างในเป็นกระดาษถนอมสายตานะครับ มีด้วยกันทั้งหมด2เล่มแต่ว่าจะเริ่มขายต้นเดือนตุลาสำหรับเล่มแรกนะครับส่วนเล่ม2ก็อาจจะขายปลายปีนี้ไปปลายปี67เนี่ยครับ โอเค โดยต้องทักมาที่เพจคุยหมากรุกกับเซียนบอลนะครับหรือเพจหมากรุกไทยคารวะผู้ใฝ่รู้นะครับที่เป็นตัวแทนจัดจำหน่ายของผมนะ ก็ บอกเลยว่ามันเป็นอย่างนี้ วิธีการเล่นหมากรุกยุคนี้มันเป็นอย่างนี้ว่า เราจะต้องเล่นให้ได้2กระบวนท่าเพราะว่ากระบวนท่าเดียวเนี่ยสามารถแก้ได้แล้วก็เสมอนะครับพอเจอครั้งต่อไปก็เสมอแต่นี่ก็คือท่ามาตรฐานสำหรับเล่มแรกคือเป็นพื้นฐานของการตีม้าเทียมคู่กลางยุคใหม่นะครับให้ได้ผล จากนั้นเนี่ยเล่ม2ก็คือเป็นท่าไม้ตายอารมณ์เหมือนกับว่าเราจะกลับ logic ทุกอย่างจากเล่มแรกไปปุ๊บเลยคู่ต่อสู้ก็จะเปลี่ยนไม่ทันแล้วเราสวิตช์ไปสวิตช์มาอย่างเงี้ยคู่ต่อสู้ก็สับสนนะครับแล้วถ้าฝึกครบมันก็เหมือนกับว่าฝึกแบบ คือเล่มแรกเนี่ยมันเป็นท่ามาตรฐานแปลว่าใช้ตอนเป็นหมากดำก็ได้ ใช้ตอนเป็นหมากขาวก็ได้แต่เล่ม2เนี่ยมันเป็นท่าที่รุนแรงต้องอาศัยเดินจึงจำเป็นอย่างมากที่จะต้องเป็นหมากขาวเท่านั้นนะครับ ฉะนั้นมันก็จะมีข้อดีคนละแบบ โอเคเราเล่นเป็นม้าเทียมเม็ดซ้ายสู้กับม้าเทียมนะแต่ยังไม่รู้เป็นม้าเทียมเบี้ยตัวเดียวหรือคู่กลางโอเคคู่กลางเนาะ ผมลองกินแล้วกัน โอเคเขาเบี้ยกินผมหลบขุน เบี้ยมาขุนขึ้น อ่าฮะไปต่อ อะไร โอเค ถ้าแบบนี้ safe ต่อผมแต่ว่าอะไรเงี้ย ยังชนะไม่ง่าย สักเท่าไหร่นะ
อืม
ก็ไม่มีอะไร ทำลายเบี้ย3ตัวต้องทำลายอย่างเงี้ย คู่ต่อสู้เราเดินเหมือนแต้ม AI แต่ไม่รู้ว่าเขาจะเดินเหมือนแค่ไหน ถ้าเขาเดินนานแปลกๆเนี่ยจะเริ่มเดินเร็วแล้วเพราะว่าถ้านานแปลกๆเนี่ยมัน AI ได้ไง ผมต้องรีบเดินไวไว้ก่อน เอาเวลาก่อนเพราะว่า ดูจากลักษณะแล้วผมเสียวๆแล้ว เดินเหนียวๆดีกว่าผมรู้สึก ไม่มั่นใจว่ายังไงกันแน่นะจ๊ะ จริงๆเราสามารถเรามีแทงด้วยนะแต่ว่า ไม่ค่อยมั่นใจไงพอผมไม่มั่นใจว่า ยังไงเนี่ยผมไม่กล้า เบี้ยกินเบี้ยมากินเรือกด มากินคุณกิน เบี้ยกิน เรือจะเบี้ยโคนถูก จะไปยืนแทนไว้ก่อนนะ ผมต้องเดินไวๆแล้ว ผมหวาดเสียวว่า ช็อตนี้นี่ หวาดเสียวว่าเล่นกับคนหรือคอมเนี่ย ไม่แน่ใจอ่ะ อาจจะค้นนั่นแหละแต่ก็ ขอเร็วไว้ก่อนนะตอนนี้ชักเสียวๆนะคุณภาพแต้มอาจจะไม่เน้นแล้วนะครับเนี่ย แค่เดินไม่ให้แพ้พอ เพราะตามหลักนี้เราได้เปรียบนะในทางปฏิบัติแต่ว่าถ้าเราเจอคอมเราชนะไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยต่อให้เค้นไปก็เสียเวลาเปล่า ต้องเดินเร็วอย่างเดียว เพื่อไม่ให้แพ้เวลา เพราะผมเคยเจอมาหลายเคส มาหยอดนี่ ต้องไปยันไว้ก่อนแล้วอันตราย กินเรือเรือกิน กินเบี้ยเบี้ยกินม้ากินเบี้ยเบี้ยกินม้าเปิดลุกขุนหลบม้ากิน หมูไปจริงๆยังไม่ได้ บอกจะไม่คิดจะไม่คิดแต่สุดท้ายเราก็อดคิดไม่ได้นะ กินนี่กินนี่ จริงๆผมมีแต้มกินนี่เลยนะ แล้วก็กินนี่อะไรเงี้ยแบบกินแบบ ให้มันหวาดเสียวอ่ะโอ้โหโคนผูกพันอีกนะ คิดไม่ได้เลยถ้าคิดนี่แพ้เวลาได้เลย ไม่ค่อยดีละ กินเบี้ย ม้ากินม้า เรือกิน เบี้ยกินม้ากินเบี้ยนะเขากินไม่ได้กินเบี้ยเบี้ยกิน โอ้ โหมาโคนไหลแล้ว ถ้ากินม้าเนี่ยเสมอง่ายๆเลยนะครับแต่ว่า อยากรักก็ต้องเสี่ยง รอยเบี้ย ผมมีความรู้สึกว่า โอกาส AI สูงเลยนะเนี่ยทำไปเล่นไป เนาะ โอ้โห AI แน่เลย เม็ด เป็นรองเลยนะ ชัวร์เลย เร็วเกิน ไม่ไหว ไม่น่าต่อเวลาให้เลยเราก็นึกว่าเล่น ดูงี้รีบกดเวลาแต่แรกดีกว่า เนี่ยพอแต้มนี้จริงๆต้องเดินเร็วขุนผูก เออ จะยื้อเวลาไปเรื่อย เพราะว่า ถ้าคนไล่คล่องมันก็ทันนะแต่ถ้าคนแบบนั่งเปิด AI ไม่ทันอยู่มันก็อาจจะไม่ทันได้ แต่ก็อาจจะทันแหละมั้งเพราะว่ามันก็ไม่ได้ยากอะไร แต่ไม่ไหวนะ ตรงนี้ผม เดินตึงๆกว่านี้ดีกว่า เราไปปล่อยเวลาไงเราคิดว่าเล่นกันจริง ไม่ไหว เพราะว่ามันเตะทุกตาเดินแบบแปลกๆเลย ปกติก็ต้องกินเม็ดนะตาเนี้ยอย่างเร็วๆด้วย ไม่ก็กินเบี้ย เฮ้ยมันนานเกินเนี่ยมัน best move เกินเนี่ย อะไรได้มั่งเนี่ย ผมว่าเขาหล่นด้วยแหละที่เขาแบบอาจจะกลัวเดินไม่ทันเนี่ย เลยพยายามเดิน best move จะลองก่อกวนเข้าไปเรื่อยๆ ไม่ไหวเบื่อเห็นแล้วเบื่อ ยื้อเวลานะผมแค่เล่นยื้อเวลา เผื่อเขาเดินไม่ทันเนี่ย เพราะถ้าคนคิดเองได้มันอาจจะทันไง โอ้ ชนะเวลาไปเฉียดฉิวเลย อย่างเงี้ยมันต้องเล่นอย่างนี้เลยอ่ะคือโอ้โหเหนื่อยมาก ความจริงมีก็เม็ดเข้ามาก็ชนะแล้วนะถ้าเป็นแบบ คนแบบว่าคิดเองได้ก็แล้วก็กินแล้วผมก็ต้องเดินขุนเข้าแล้วก็กินลูกจนแล้ว โอ้เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยแต่ก็สนุกดีครับจะได้แบบเป็นสายที่ได้ดูว่า คือเมื่อกี้ผมไม่รู้ว่า AI หรือเปล่านะแต่ เกินครึ่งอ่ะ 50-50เลยอาจจะใช่เลยอ่ะมันเวลามันแปลกๆแล้วก็แม่นแปลกๆด้วย นะครับแต่ก็นี่แหละวิธีการเล่นแต่ ต่อไปนี้อาจจะต้องแบบเร่งเครื่องไปเลยเพราะว่าเอาเวลาไปเลยเพราะว่าถ้าเกิดเจออะไรแปลกๆ โอเคแมทยากเนาะ โอเคยังไม่แมทงั้นก็ อาจจะต้อง จบคลิปไว้ตรงนี้เนาะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วกดติดตามให้เพจคุยหมากรุกกับเซียนบอลทางเพจ Facebook แล้วก็ GMwarot ทาง YouTube นะครับส่วนท่านใดที่สนใจคอร์สเรียนก็สามารถมาสมัครเรียนกับผมได้นะมีม้าขวาสู้ทุกลูกม้าขวาตีม้าเทียมคู่กลางม้าขวาตีม้าซ้ายและม้าขวาตีม้าซ้ายนะครับ ส่วนหนังสือก็มีเช่นกันนะเป็นหนังสือม้าขวาตีม้าเทียมคู่กลางอันนี้เล่มหนึ่ง มี2เล่มอย่างที่เคยบอกนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ